บ่เถียงบ่ปากบ่เว้า เมในจกจนถึงมองเมในห้องจนถึงทีให้เจ้าคิดเจ้าตองเบิ่งคักๆดีๆเมบ่ได้สั่งเล่าก็เรื่องอย่าฟังกำฝ่ายเดียวเลยคำ
เจ้าบ่ต้องมาแก้ตัวแบบน้ำคุณดอกแม่เอ้ยหลักฐานว่าทนโทเห็นเต็มบ้านเต็มซองนี่เจ้าเก็บเฮ็ดออกมาเจ้าก็ยอมรับว่าเจ้าเฮ็ดโลดแม่เอ้ยเฮ็ดแล้วก็เก็บซ้ำซะเก็บเมียนซะแม่นี่ฟ้าวเก็บซะเดี๋ยวนี้
อ้าวเศร้าเศร้าเถอะอ้ายมานพ
สิเศร้าเฮ็ดหยังกันนี่กัน
เอาเทื่อนี้กนิกาสิเก็บสิกวาดสิเมียนให้ดอกธรรมดาล่ะผู้เฒ่ามันก็ลงมันก็เริ่มเป็นธรรมดาแต่ถ้ามีเทื่อหน้ากนิกาสิบ่เก็บบ่กวาดบ่เมียนให้เป็นเด็ดขาดเด้ออ้ายมานพเด้อ
โอ้หมายความว่าเดี๋ยวนี้เฮือนซ่านบ้านซองที่ย่ำแม่เราถิ่มมาโฮโฮเฮียเนี่ยเจ้าสิขันอาสาเป็นผู้เก็บผู้เมียนทำความสะอาดเองว่าติ
จ้ากนิกาสิเก็บสิกวาดสิเมียนให้ดอกพี่
นั่นฟังบ่เท่าอันบอดได้ยินบ่เขาบอกเขาว่าน่ะ
เก็บตัวมันเป็นผู้เหตุไหมเนาะ
บ้าขนาดเขาไม่ได้เก็บเขาไม่ได้สาออกมาเขายังสิเก็บสีเมียนเจ้าว่ามันดีซ้ำในลูกไผ่เจ้าเบิ่งเอาซะบัดทีเนี้ย
เอาละเอาละเอาละพี่อย่าเถียงกันเถอะกนิกาสิเก็บสิกวาดสิเมียนให้ดอกพี่
เอา
ดีหลายกะเลียดากมันสะสู
เมื่อกนิกาได้พูดคุยกับสามีของตนแล้วก็รีบเก็บเอาข้าวของที่ตนทิ้งกระจัดกระจายเอาไว้อยู่ต่อมา นางก็หาทางแกล้งหลายครั้งหลายหนจนสามีปักใจว่าแม่ของตนเป็นคนทำอยู่ต่อมาณวันหนึ่งโอกาสดีนางจึงไปนากับสามีโอกาสดีจึงปรึกษากับสามีของตนออกไปว่า พี่มานพเอ้ยกนิกาอกใจหล่นแห้งจะโดนแห้งสั่งหยาแนวเลี้ยงยาน่ะเสียตากนิกาเลี้ยงอยากให้เฮาปาถิ่มไปกันดอกพี่มานพ
เอามาสั่งเว้าสั่งว่าเถกนิกาเอ้ยเรื่องงัวบ่ทันหายควบงัวควบควายก็สิเข้ามาอีกคักแน่แท้แต่กี้แต่ก่อนเจ้าบ่เคยมาให้มาหน้าน้ำไอจักเถื่อมื้อนี้เห็นเจ้ามาให้มาหน้าน้ำก็ดีอกดีใจว่าสิมาเบิ่งน้ำท่วมหน้าน้ำกันมาแล้วเจ้าคือมาว่าจังสั่นล่ะเอ้ยมาว่าอยู่ไปโดนแห่งหนักใจเยี่ยงแห่งสั่งยาว่าติ
แม่น
แนวเลี้ยงยาเสียตาจังเป็นเลี้ยงยากแท้เฮามาถิ่มปล่อยกันจะเว้าจะว่าอีหลีติเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวกนิกาคนจังกนิกานั่นเว้าหนึ่งบ่มีสองกนิกาบ่ได้เว้าเล่นน้ำเจ้าเด้อพี่มานพเด้อ แม่เจ้าน่ะสีหนึ่งเป็นสีหนึ่งอยู่น้ำกนิกาก็เป็นอีกสีหนึ่งอยู่น้ำเจ้าก็เป็นอีกสีหนึ่งกนิกานี่เป็นจังไดก็ตามสร้างกนิกาบ่เก็บบ่กวด
เดี๋ยว
เป็นจังไดก็ตามสร้างกนิกาเจ็บปวดเพราะแห้งแล้ว
สะก่อนกนิกาควบในอกในใจเจ้ามันอุกแน่นอังเทคักแน่เถตีจังสีห่างสียาสีปาสีนี้กันมันเป็นย้อนอีหยังกนิกาเดี๋ยวเนี้
มันก็เป็นย้อนแม่เจ้านั่นตัว
เป็นย้อนแม่เจ้า
แม่น
จังสี่สลาเอ้ย
จังใด
แม่กะเฒ่าแก่แล้วทั้งตาบอดบ่เห็นหนอีกบ่โดนเล่ากะไตเสื้อพี่ไส้เธอไว้น้องอดสาเลยยัก 2-3 ปีบ่โดนมับมาแท้ๆเดี๋ยวนี้อดสาเอา
พี่มานพเป็นจังไดก็ตามสร้างกนิกา
เบาหวานกำลังขึ้นแห้งเดี๋ยวนี้อดสาเอาจังไดก็ทุกอย่างอดเอากนิกา2 ปี 3 ปีบ่เกิดนี่ตายแท้
เมื่อนั้
อยู่น้ำกันนี่เราบ่ต้องเว้าเรื่องห่างเรื่องป่า
นจีนจิกนาเผยวาจาออกเล่เหลี่ยมมอ มีเนียมาไป ตามใส่สว่างน้ำเนโอ้ยเด่นนัวความบ่มีกาปั้นน้ำนี่เป็นต้นเป็นตัว โลภาล อยากของบุญแต่ผู้ เดียวได้เที่ยว เว้า นะสั่งมันเดอียาเท่าโพดนั้นตายกูสวง มันเป็นกลางอยู่ขวางนี่โอ้ยเน้นนอนเราเป็นกลางอยู่ขวางทั้งเราตาบอดเบียงกินเลี้ยงกะขาดทุนกะขาดทุนนะโอ้ยเด่นนอมาแล้วก็เรื่องวนด้วยเล็บเพียวไม้ เฝ้าขยายความในอกจากใจผัวหุ่นนั่งจึงมาดูแล อาย ผู้ดีน้องฮักคอเขาแยกกันสา น้องนี่อยู่บ่ได้ ยันไฟ ไหม้ นะ ว่าจีบเผานั่นละนะ สัตว์ โอ้ จังสันละพี่มานพเฮาปะถิ่มปล่อยกันเจ้าพี่มานพกนิกาบโสเดียงแม่ตาบอดของเจ้าดอกพี่
อ้าวมาสร้างเว้าให้นักอกนักเกเดกันนี่กาเอ้ยสิห่างสิไปเฮ็ดจังไหนจังสิอยู่นำกันบัดที่เนี่ย
เฮ็ดจังไดกนิกาสิอยู่น้ำเจ้าว่าสันทอ
เออ
กนิกาสิเสนออีเพียงสองข้อเด้อพี่เด้อ
เสนอว่าจังได
ขั้นเจ้าฮักเจ้ามักกนิกาฮักกนิกาแท้ๆนั่นให้เจ้ากลับไปบ้านไปฆ่าแม่เจ้าถิ่มซะเด้อพี่
เอามาสร้าง
ข้อที่สองขั้นเจ้าบ่ฮักบ่มักกนิกากลับไปบ้านนั่นกนิกาสิหนีก็เอาแม่นั่นเด้อเป็นเมียกนิกาสิหนีดอกพี่
เอามาสร้างเว้าจังซั่นที่แม่ใหญ่นี่มาสร้างเว้าเสียงแข็งเอาคักเอาแน่เว้าเอาจริงเอาจังคักแน่ปานนั้นแท้
ขั้นเจ้าฮักเจ้าฮักเจ้ามักแม่นั่นก็เอาแม่นั่นเป็นเมียนั่นกนิกาสิหนีดอก
บ่แม่นออกฤทธิ์ติไม่ส่วนบัดเทเนี่ย บัดนี้ เป็นจังใดละพี่น้องผู้ฟังเรื่องนิทานดังแม่นได้ฟังกันนิกามเอ้ยเสนอหรือบ่ คำเสนอมีเพียงขอแต่หนักใจ ปานล้านหมื่นคันแหกขาคนอื่นก็ยังใครอยู่บ้างบ่ทำได้ดอกง่ายหลาย โอ้ยจังแม่นอุกใจหายจากสิเฮ็ดจังใดดี แสนเต็มที่เหลือประมาณนั้นดูจนเพียลัง ตอนนี้มานบลาผู้ผัว เพียงได้นั่งเจ้านับมือนักบ่มีเบาได้แต่อึมตึมหนา เลยสิบ้าเงาหรือนี่ เต็มที่เดี อานี่ปันไฟกี่ดวงจิตเมื่อสนิทบ่เห็นทางกะย่างไปบ่ถึงมอง ได้แต่ตรองแล้วกะยำเบิดผิดกรรมแล้วกะเคลียระหว่างแม่กับเมีย ตัดสินใจบ่ได้พอปานแม่มาทำของ โอ้ยจังแม่นยากกันดอกจากสิเฮ็ดจังใดดี แสนเต็มที่อุกหัวแจงคิดไปแห่งเพียลัง เอาคันสิขามันดาย่านคุณว่าย่อเย้ยกะจาวอดอกดายาม คันสิป่าเมียนั้นปันแห่งหักเมียลายตายกูตายตายข้างคากบอกว่าตายบ่มีเวร เลยจุดยืนฟางจุดลมกายจุดลมเป็นจุดแหลกแบกบ่ไหวจมบ่ได้อันแนวไม่ดอกต้นกวาง ได้แต่เวียนกวางกวาง โอ้ยได้แต่วินควางควางจากสิห่วงทางใดเดีย แสนเต็มที่อุกหัวใจแห่งเขียนไปแห่งใจแป้ว จากสีทำจังใดแล้วจนปัญญาอันปองคันสิเลือกทั้งสองอันแม่ยากับลูกแพ้บ่มีเมื่อสิเถือกกัน เดี๋ยวนี้จุกสร้างมางแน่นอังในสวงอกตกลงใจทั้งใดกันละเอ้ยนอกกูนี้ อันเมียดีแม่ตายแล้วเมียยังนำกะซ้ำแม่ขอให้บอกฉันเนี่ยท่านผู้ฟังเทศเรื่องเสียวแทนดอกเลือกไผ เดี๋ยวนี้นั้นตัดสินใจยังบ่ได้ระวังเมียกับเมียเพียง แกงให้ฟังในนายมสิเลือกทางใดแทน เดี๋ยวนี้เบิดทางแก่อีกพองเบิดแนวเว่าหัวใจเหงาปันแข่ปลาหรือสิขามันดาเลือกทางเมียไว้อยู่ซ่อนขอให้เขียนบอกทาง ว่าแล้วเผยเอ้ยอย่างจะต่ออุ่นเมียควรเจ้าผู้ดาลานวลพี่บ่หันทำได้ พี่ได้ตัดสินใจสิเลือกเอาทั้งสองข้างบ่ได้วางทั้งสองฝ่ายเมียก็บ่ให้ตายเมียก็บ่ให้ห่างให้แปง สร้าง แม่นความกันนั่นละนาม ละนา โอ้ ยน้อง จังสันละกนิกาเอ้ยไอ้ได้ตัดสินใจเราได้ละ
ตัดสินใจได้ไหนดีนี่พี่
ตัดสินใจว่าเสียวทั้งสองข้างบ่ไล่ว่างทั้งสองฝ่ายแม่ก็บ่ให้ตายเมียก็บ่ให้ห่างให้แป้งสั่งอยู่น้ำกันจะโซเรื่องห่างเรื่องป่าเรื่องยากันอยู่น้ำกันนี่ล่ะอดสาวจัก 2-3 ปีเสื้อไอ้โลด
แบบนั้นบ่ได้ดอกอายมานพขั้นเจ้าบ่ขาทางบรรดาข่อยสีเตาบายไทยไก่เพิ่นสิถ่าเบาไทยไก่เพิ่นสิค่อยอันซาดป้าผัวบ่มีลูกหน่อยข่อยกระซ้ำเป็นสาวผิวกระขาวคืออยู่คือเดิมบ่ด่างดำจักมอง ลองดูแม่มีเมียซ้อนกับเมียหนีอยู่นำแม่อันใดดีแท้ๆเอาลองเบาเบิ่งกันนะพี่มานพมาเมียกับมาแม่น่ะเจ้าเลือกเอารถเพียงเพียง
เอาเว้าจังเว้าคือเสียงแข็งไปหนาสิบ่อ่อนบ่ยอมที่ขอเสนอที่ไอ้เว้าไอ้มันยังสิดันคำเดียวว่ากลับบ้านกับต้องแยกกันอยู่ที่กันนิกาเดี๋ยวเนี้
อ้าวขั้นเจ้าบ่ขาแม่เจ้าน่ะกนิกาหนีเทวะแน่นอน
แม่ใหญ่บัดที่นี่สิเฮ็ดจังไดล่ะแม่ใหญ่
เลือกเอาโลดบ่เมียกับม่อแม่น่ะนะจะสิเลือกเอาไหน
เราคือว่า มาคิดหน้าคิดหลังเบิ่งแล้วอีแม่เนี่ยก็เฒ่าแล้วเนาะ60 70กว่าปีแล้วอีกบ่โดนเราก็ตายแต่ว่ากนิกายังงามยังเป็นสาวเอากนิกาดีกว่าเนาะแม่เนาะเอาเมียดีกว่าแม่บ่ทันโดนก็ตาย
สิไปคิดยังยาก
เอาจังซี่สลาเอ้ยคิดหน้าคิดหลังเบิ่งแล้ว
เอาจังไดไอ้มโนบ
คือว่าไอ้ตัดสินใจแล้วคันจะว่าจังสั่นไอ้บ่ว่าแนวใด พี่สิทำตามใจแต่แนะนำวิธีบางคันนั่งให้พี่ขาเทวดากสินำขอให้แนะวิธีทำเฮ็ดจังไหนบัดสีขาให้ร้องเว้าบอกแผนการฆ่าผู้ฆ่าคนมันผิดกฎหมายแม่นบ่ บัดนี้เฮ็ดจังไหนมันจึงสิบ่ผิดกฎหมายคนจังสิบ่ฮู้จักอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่จังสิบ่ไปบอกไปฟ้องคนอื่นเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย้
โอ ยสัมมาสัวซ้ำหน้ามาก่อนเนาะ
ซ้ำบอกมันด่ากูตัว สิเฮ็ดจังไหน
คานั่นมาคาให้มันเหนือกฎหมายก็ได้ตัวภาษาขาคนซื้อนั่น
สิเฮ็ดจังไหน
กนิกาคิดไว้ตั้งแต่ก้าวขากับแม่น้ำสุนสาคำนะเดี๋ยวตัวภาษาขาญาซื่อๆนั่นมันสิไปยากอีหยัง
อันเว้าจังเว้านี่คิดไว้แต่โดนโหลติ
คิดไว้แต่โดนแล้วคิดไว้ตั้งแต่ก้าวขาแม่น้ำสกุลเจ้าพุ่นน่ะ
ปาดตัว
มันสิไปยากอีหยังกนิกาเสนอให้เจ้าเพียงขอเดียวเด้ออ้ายเด้อ
มันคือหัว คือดีหัวดีหัวใบคักแน่แท้
กนิกาสิเสนอให้เจ้าเพียงขอเดียว
เอาเสนอมาว่าจังไหน เอาว่าจังไหนขอเสนอเจ้าลองเว้าลองว่ามันกันนะ
เอาบ้านเฮามันก็มีเกวียนอยู่แม่นบ่
เออ
เจ้าก็ล่อแม่เจ้าขุนเกวียนเจ้าก็บอกว่าแม่ครับผมสิพาไปเยี่ยมญาติทางด่านไปแดนเจ้าก็ว่าไปเด้อพูนล่อเล่าไปทางบอระบือพุ่นน่ะพี่
ไปทั้งบ่ละบือ
ปลาแหงไหลเจ้าก็บอกว่าแม่ครับผมสิพาเยี่ยมญาติทางด่านไปแดน
ไปกินมันเผาอยู่พุ่นติ
พ่อไปฮอดกลางดงกลางป่าเด้ออ้ายเด้อ เจ้าก็บอกว่าแม่ครับผมปวดหนักปวดเบาเจ้าก็ไปเหี่ยวไปขี่ไปกินไปนั่นไปนี่เจ้าก็ว่าไปเสร็จต้นนอกไปให้หนอกให้น้ำเจ้าก็ว่าไป
นะ
พ่อหาหน้าที่10 นาทีเจ้าก็ถือค้อนบักใหญ่มาเด้ออ้ายเด้อคนตาบอดบ่เห็นเจ้าดอก
ถือมาเฮ็ดหยัง
เอามันสีถือมาเฮ็ดหยังล่ะถือค้อนมานั่นน่ะเอา เจ้าก็ควักคากควักคากควักคากมาหยุดนะอียายแก่มึงเป็นใครมาขวางทางมหาโจรอย่างกูมีโทษถึงตายน่าจะบอกให้พ่อว่าแล้วจะก็ฟาดมับมับมับหมาน่ะตัวแม่เจ้าน่ะมันสิยากอหย่างภาษาผู้เฒ่าซื่อๆน่ะ ฟาดจาก2-3
โอ้
เที่ยมันก็มับหมาดอกแม่เจ้าน่ะนะ
อันเว้าจังเว้าอยู่นี่ไหมเขาว่าสิไปต้มไปตัวเล่า
เออ
หลอกแล้วว่าไปยามพี่ยามน้องทั้งบ้านด้านไปเดนบ้านเก่าเมืองหลังกันไปฮอดกลางดงกลางป่าแล้วก็หยุดเกียนไว้จอดเกียนไว้ตัวว่าสิไปขี่ไปย่อกะว่าไปแหละว่าติ
แม่น
บัดออกมาทำตาให้ขวกข้าก็คิดคือเสียงโจร
จ้า
ว่าง่ายๆสิเฮ็ดไอ้คือเสียงโจรทีเดียวนี้เปลี่ยนเสียงพร้อมทีเดียวนี้
ก็แม่นแล้วเนาะ เปลี่ยนเสียงนั่นละเนาะ
บัดนี้ถามในบัดที่นี่
ถามมันแนวใด
อันเสียงโจรนี่มันเป็นจังได
เอาจะกับปลอมเสียงให้ข่อยฟังเบิ่งกันนะว่ามันสิผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวนี้นะ
เสียงโจรนั่นติ
เออ
หยุดนะ
บ่เห็นติอยู่ในภาพพยอกภาพยนตร์ มูฟวี่มู่นั่นน่ะเจ้าก็ว่าไปนั่นตัวเนาะ
เอาจังสิ หยุดนะยายแก่
โอ้ย
ได้บ่ซ้ำนี่
โอ้ยเนาะเป็นโจรหาอย่างมันสิมาเว้าพ่อยซ้ำนี่
เฮ้ยมันก็บ่เคยเว้าเคยว่าจักเทือน
เป็นโจรจักกะใส่น้ำหนักลงก็ตีนนั่งลงก็หนีน่ะตัวเนาะ
เอาบ่ต้องเว้ายากดอกเฮ็ดให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งเนาะเอา
หยุดนะอียายแก่เป็นใครมาขวางทางมหาโจรมีโทษถึงตอนนี้จะบอกให้มับมับหมาหน่อยต้นน่ะแม่เจ้าน่ะนะ
โอ้ต้องเว้าเสียงแข็งเอาจริงเอาจัง
เออ
เอา กันนิกาเอ้ย
ไว้ ฟังความเมียมันเสียสะเสียสายตัวไม่ใหญ่
คันเจ้าว่าจังสันไอ้บ่ว่าแนวใดดอกกนิกาคันเจ้าบอกจังสันไอ้ก็สิเฮ็ดตามแผนเจ้าเบิดทุกอันทุกแนวเอา
ตามใจกนิกาว่าสันเถาะ
เป็นอันว่ามื้อนี้ปรึกษากันสนิทตกลงปลงใจกับบั่นกับซองเนาะกนิกาเนาะ
ผัวคนใดมาฟังความเมียมันเจริญเบิดสุคนนั่นตัวผัวนั่นน่ะ
โส เอา นั่น โสมานโวไฟว่านายมนุษย์หลังจากที่ปรึกษากับกนิกาเช่นนั้นแล้วก็กลับบ้านของตนทันทีผ่านราตรีคืนหนึ่งไปถึงวันใหม่กำหนดหมายฝ่ายผู้เป็นลูกชายจึงได้พูดขึ้นกับมารดาว่า แม่เอ้ยแม
จ้า
่
อันได้ลูก
กินข้าวหรือติแม่
กินแล้ว
เคี่ยวหมากหรือติ
เคี่ยวแล้ว
หมากเจ้ายังบ่แม่ผู้เจ้ายังบ
เหลืออ่ยู่บ่หลาย
เดี๋ยวจะบ่หลายตีน้ำข้าน้ำท่วมไปซื้อบ่ได้ติแม่
มันน้ำท่วมหนทางมันบกอยู่ในบ้านใครเนี่ยแม่ไปบ่ได้บ่มีคนใส่แม่ล่ะ
เอาแม่เอ้ยบัดทีนี้น้ำก็ได้ลงแล้วตลาดนัดก็กลับขึ้นมาคือเก่านั่นล่ะบัดทีนี้กันนิกามันแวะไปตลาดนัดก็เลยซื้อหมากซื้อผู้มาฝากเจ้านี่แม่ผมเอามาฝากเจ้าได้แม่กันนิกาเป็นคนซื้อได้แม่
ผู้ใดก็ซื้อหมากซื้อผู้มา
กันนิกา
โอ้ยมันแมนบ่
ก็แม่นตอนนั้นเขาคิดฮอดแม่ย่าหลังน้ำท่วมเขาดีอกดีใจแห้ง
มันผิดสังเกตสังการอยู่ด้วยกันว่าอีนี่ซื้อมาฝากบ่เสียปานใดเด่น
เอาผู้ใดซื้อเจ้าก็อย่าสออย่าถามโถแม่เอ้ยซื้อมาเจ้าก็เกี่ยวโลด
บ่ได้สอเจ้าแล้วบอกแม่วังหันแหม
ฮะ
เจ้าบอกแม่เองแม่บ่ได้สอ
ที่บ่ได้บอกกันละหู้จักแล้วก็เคี่ยวโลดนี่หมากยางดีผู้ยางดีผุนนี่แม่
มันยัดใส่แม่บ่เนาะกูยันกูปากเบี้ยวเด้บัด
บ่ยัดบ่เยอะเดี๋ยวเจ้าจะคิดไปหลายทอบัดนี้แม่ผมมีข้อสีสำคัญบอกเจ้าเด้แนวสำคัญเรื่องสำคัญเรื่องดีผมสิบอกเจ้าคือว่าจังสี่แม่แม่
เอาเว้ามาโลด ยังไหน
อันเจ้ากับพาผมมาอยู่บ้านโดดนี่ได้หนแล้วเนาะแม่นอกจากบ้านเก่าเมืองหลังเข้ามาหลายปีดีดักแล้วบ่เคยพาผมกลับไปยามบ้านยามซองจ้าเถื่อเสด็จแม่เดี๋ยวนี้ ผมก็เลยว่าแม่ก็เฒ่าแก่แล้วกำลังอ่อนถอนปัญญาสิตายวันตายคืนซองบ่หวนเห็นหูซุมหมู่วงศาเสืออยู่ทั้งไก่บ้านปลายดานอีแม่เอ้ยจากกันหึงโดนนานบ่ได้ไปยองเยี่ยมสิพาเจ้าเที่ยวไปสนุกแม่ผมคิดว่าน้ำลดลงได้จังซี่ไปถามข่าวถามข้าวพี่น้องเบิ่งนี่เป็นหยังน้ำเพิ่นท่วมบ่ทั้งคุณไปยามพี่ยามน้องบ้านเก่าเมืองหลังสนิแม่ยายแม่โซนเจ้าสิไปบ่
หยัง บ่ตาย ส่วนเพิ่นหรือส่วนแม่ก็โดนนี่
สิไปบ่ อากะส่วนแม่ตุดูนี้นั่นแหละกะส่วนอีแม่ใหญ่พร้อมนั่นแหละไปเยี่ยมไปยามพี่น้องหลังน้ำท่วมนั่นเจ้าสิไปบ่
อ๋อหมายความว่าสิส่วนแม่ไปยามพี่ยามน้องอยู่ทั้ง เขตประเทศด้านไปแดนมองไกลแต่ติ
ก็จังสั้นตัวเนอจากมาหลายปีบ่เคยพากลับไปยามพี่ยามน้องลุงป้าจักเทื่อ
ลา แม่กตาบอดบริภาพไปแล้วตั้งแต่พอของเจ้ายั่งอยู่นั่นเคยไปอยู่ 2-3 เทือ
นั่นตัวมันก็โดนปีแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กระโดนเอาเหลือจักว่าไผยั่งจักว่าไผไปกะโบหูจักแม่ก็อยากไปอยู่ดอกเว้าคือเว้าหรอกแม่อยากหนีให้จากอีอันนั้นอยู่ดอกแม่สร้างมันแห้งละอีปากหมาอีปากหมาอีปากประแดกมันก็ได้แล้วแต่หัวปลอดมันสิได้ยินเถาะ
นั่น เว้าก็ล่ามมาล่ามจามจาไปสันเจ้าก็ได้ คันเจ้าว่าจังสั้นก็คือเกิดอะไรแม่เจ้าเบื่อในมันมากันนิกาเนี่ย
โอ้ ยหล่าเอ้ย
ผมก็เริ่มสิซังมันเด้อล่ะ อันผมก็เริ่มสิซังมันแน่แล้ว เอาจังซี่ซะแม่ ผมว่าเนาะ
แม่นบ่
ถือโอกาสไปยามพี่ยามน้องบ้านเก่าเมืองหลังเฮา หนีจากอีปากแป๋เว้ามาก
ข่อยได้ข่อย หวานปากหม้อพ่อรอให้ขี้แล้วได้โลกก็ได้มาตัวผู้เฒ่าเดียว
จะบ่เชื่อข่อยเว้าติแม่เดี๋ยวนี้
เชื่ออยู่
ข่อยก็เบื่อหน่ายมันคือกัน เอาจังซี่ซะแม่ เออ เอาจังซี่ซะ เฮาสองคนนี่ก็เบื่อกันนี่กาคือกัน ลอยหนีมันจักอาทิตย์สองอาทิตย์ พอสิสำบายหูเนาะแม่เนาะ
ไปโลด ไปอีหลีเลย ซะบ่ต้องมาขึ้นมาดอก ปล่อยมันอยู่ผู้เดียวสิ
เอาไฮ่นาสาทางนี่แม่ มันก็เอาเบิดทั้งตัว
มันส่วนนี้บ่เป็นดอก
เอา เจ้าจะเว้าหลาย
มันนึ่งข้าวกิน
คันเจ้าสิตกลงปลงใจไปอีหลีแม่ เตรียมเสื้อ เตรียมผ้า เตรียมสิ่ง เตรียมของซะเด้อแม่เด้อ ผมสิพาเจ้ากลับไปยามพี่ยามน้องทางบ้านเก่าเฮาพุ้นล่ะ อันนี้อย่าลืมเด้อแม่
อิหยังล่ะ
อันผ้าขาวชุดขาวก็อย่าสิลืม
ผ้าขาว
เออ
เอาไปหยังผ้าขาว
เฮ้ย จะบ่ฮู้จักติ
เอาบ่หลิว
เอา กะช่วงนี้เข้าพรรษาอีแม่ อีกบ่กี่มื้อนี่ก็บุญเข้าสากแล้ว ไปหาพี่หาน้อง หาได้ไปจำศอกจำศีลอยู่วัดวัดเพิ่นก็เอาผ้าขาว
เออ วางซั่นคืออยู่
เท่านี้
มักอยู่กันว่าเอาไปจำศีลตัวยันเอาไปหมดปิดปากบ่อซั่นเนาะ
ว้าย ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปจำศีลจำพรอยู่นำเพิ่นวัดวาอารามตัว อีแม่ไปไสก็ไปหม่องหั้นตัว อย่าสิลืมเด้อแม่เด้อ
เออ บ่เป็นหยัง จังซั่นก็ดีแล้วคำเอ๋ย ไป ไป คันว่าจังซั่นเจ้าก็นำมารดาขึ้นเกวียนสักคำ แม่ขับเกวียนออกจากบ้านไปซะ ไป ไปหล่า สิไปทางป่าทางใดหม่องใดก็ไปซะลูกเอ๋ย แม่สิไปนำเบิด